น่าเสียดายดู๋สัญญาเผยสาเหตุลูกชายต้องถอนตัวดวงใจเทวพรหมทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่กรีดกราดกันสนั่นหลังได้เห็นภาพของเอม สรรเพชญ์ลูกชายสุดที่รักของพิธีกรดังดู๋สัญญาคุณากรรับงานในวงการครั้งแรกกับการถ่ายแบบแฟชั่นชุดแต่งงานสวยๆพิธียกน้ำชาคู่กับนางเอกวิววรรณรสส่วนผลงานในวงการด้านอื่นๆจะได้เห็นหรือไม่นั้นล่าสุดดู๋สัญญาที่มาร่วมงานบวงสรวงไฟหลวงก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าปัจจุบันลูกชายบินกลับไปเรียนต่อที่อเมริกาและกำลังจะจบในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งภาพถ่ายแบบเมื่อปลายปี 2022 ซึ่งเขาก็ดูสนใจและพยายามคิดจะเข้าวงการเหมือนกันซึ่งคนเป็นพ่อก็ไม่ได้ดันและไม่ได้คาดหวังผมว่างานทุกงานจะในหรือนอกวงการอะไรที่ยังไม่เคยทำแล้วเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นโอกาสเป็นสิ่งที่ท้าทายถ้าถามเด็กๆทุกคนผมจะเชียร์ให้ลองทำเพื่อจะได้รู้ว่ามันดีไม่ดีเหมาะสมหรือเปล่าซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเอม สรรเพชญ์เกือบได้เล่นละครเรื่องดวงใจเทวพรหมภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพแต่สุดท้ายก็ต้องถอนตัวโดยพ่อดูบอกว่าตอนนั้นประเทศเราอยู่ในช่วงที่ยังกำหนดไม่ได้ว่าโควิด -19 จะหยุดเมื่อไหร่โรงเรียนมหาวิทยาลัยอยู่บ้านเรียนออนไลน์ไปนานแค่ไหนและในแผนของผู้จัดน่าจะคิดว่ามันอาจจะใช้เวลากว่านี้แล้วอยู่ๆยอดผู้ติดเชื้อมันก็ลดลงแผนที่เขาจะถ่ายทำมันก็ต้องเลื่อนเข้ามาลูกชายก็ต้องกลับไปมหาวิทยาลัยซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็บอกว่าหยุดระบบการสอนออนไลน์คุณต้องกลับมาที่อเมริกาแล้วนะเลยต้องกลับไปเรียนนั่นเองจึงพลาดโอกาสส่วนนี้ไป